ศิลปะค่ะมัน formless อะเรากำลังพูดถึงความสบายสิ่งที่มันนุ่มจนมันไม่มีฟอร์ม
ถ้าเรามีความสบายใจ ผมรู้สึกว่างานที่ออกมา มันจะสะท้อนความสบายใจของเราออกมาได้
สิ่งสำคัญที่สุดในการออกไปถ่ายรูปมันคือแบบสมองโล่งๆแล้วก็ความรู้สึกสบายตัวในการที่จะออกไปเดินหา moment ที่เราชอบ
เวลาสบายไหมชอบนั่งพักผ่อนตามริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านหนังสือหรือว่าฟังเพลง
คนที่ทำงานศิลปะ inspiration จริงๆมันเกิดมาจากการที่เรา เหมือนกับเรามีชีวิตที่ผ่านมาอย่างไงด้วยนะเราโตมายังไงดูหนังแบบไหนทุกๆอย่างมันจะหล่อหลอมเราอะเป็นตัวเราขึ้นมาแล้วก็เราสามารถที่จะหยิบสิ่งเหล่านี้เอามาใช้ในในทุกๆงานที่เราทำสิ่งที่ผมชอบภาพ street เนี่ย มันคือการออกไปเดินเล่นแล้วก็มองหาสิ่งที่เราสนใจเดินไปเรื่อยๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะได้รูปอะไร หลายๆคนพูดว่างานผมมันจะมีความผสมผสานระหว่างตลกในขณะเดียวกันมันก็มีความพิศวงว่าเฮ้ยสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นชีวิตปกติไมค์ก็จะเป็นคนแบบเหมือนเสพค่ะว่าแบบโอเคช่วงนี้มีเทรนด์อะไรทั้งแฟชั่นเสื้อผ้าหรือว่าแบบพวกศิลปะอะไรประมาณนี้ค่ะเอามากรองเป็นความชอบของเรา มันก็จะเป็นสไตล์การแต่งหน้าในช่วงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสังเกต makeup ของไมค์จะไม่ค่อยแบบเหมือนเปลี่ยนหรือว่าสร้างโครงหน้าของคนคนนั้นใหม่อะไรเงี้ยคือยังเป็นหน้าของเขาเหมือนเดิมแต่ว่ามีกิมมิคมีลูกเล่นอะไรแทรกเข้าไป
เวลาที่ผมได้ไปเที่ยวแบบเจอ location ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบอะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศ แล้วผมก็จะเลือกใช้สิ่งเหล่านั้นเอามามาสร้างเป็นงาน สไตล์งานณช่วงเวลานี้ที่แบบคนแบบจำได้อะไรก็อาจจะเป็นภาพ space กว้างๆสีที่เข้าใจง่าย เรื่องราวที่จับต้องง่ายว่าเป็นภาพที่คนอาจจะมองว่าแบบมินิมอล
ส่วนผสมของผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมาเราใช้ความใส่ใจค่อนข้างเยอะในแต่ละชิ้นงานนะคะปอมคิดว่านี้เป็นส่วนผสมหลัก inspiration ของปอมมาจากเรื่องราวรอบๆตัวไปดูหนังหรือบางทีมี conversation กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดจากจุดเล็กๆมากเลยอะแล้วมันค่อยๆมาเติบโตในหัวเราเป็นความคิดบางอย่างแล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดมันออกมาอาชีพเป็นศิลปินมันเลย ไม่จำกัดในเรื่องของการทดลองต่างๆนะคะ ปอมได้โจทย์มาจากทาง Airism ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของความสบาย การบรรยาย ความรู้สึกที่ได้สวมใส่ Airism ด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ปอมคุ้นเคยอยู่แล้ว คือปอมรู้สึกว่ามันนุ่มจนมันไม่มีฟอร์ม อธิบายเป็นคำค่อนข้างยาก ปอมนึกถึงวันอาทิตย์ตอนเช้า เป็นวันที่สบายที่สุดของปอมอะค่ะ คือวันที่ปอมจะไม่ทำงานมองออกไปนอกระเบียงดูสวน แล้วก็อยู่กับ moment ความสุขทั้งความสบายใจ ก็เลยอยากที่จะใช้เชือก ซึ่งเชือกเนี่ยตัวของมันเองอะมีความนุ่มลื่น เราก็สามารถขดเป็น shape อะไรก็ได้ ซึ่งให้อิสระตรงนี้ในการที่สร้างสรรค์ผลงาน โดยเฉพาะงานเราเป็นงาน ที่เป็น abstract ด้วย
สามรูปนี้ครับมันเป็นสามใบที่มี potential ในการที่จะเล่าเรื่องความสบายที่แตกต่างจากปกติทั่วไป แต่ละใบเนี่ยเรา add ตัวคอนเซปต์ Airism ที่แบบเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีเดิมของเสื้อผ้าโดยทั่วไปผ่านตัว story ที่อยู่ในเรื่องอยู่แล้ว จริงๆแล้วงานที่ผมทำมาปกติครับมันเป็นงาน street pure ๆอย่างเดียวเลย มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ทดลองทำงานที่แตกต่างออกไปจากเดิมๆ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอองานส่วนที่เป็นงาน repeat อะเราสามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์ไปได้เต็มที่เลยทำในสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อน ก็คือถ่ายในสตู retouch จัดแสง <laughs> ทำทุกอย่าง
ความสบายเนี่ยไมค์นึกเป็นภาพเป็นท้องฟ้าแบบ rainbow sky อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นไมค์ก็เลยเอา inspiration เนี้ยมาเป็น main idea ในการสร้างงานเลย ก็คือเลือกใช้สีจากท้องฟ้าจากพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ ก็คือเป็นโทนที่มันเป็นแบบโทนเย็น แล้วก็มารวมกันแล้วมันรู้สึกสบายตา represent ความเป็นลมที่แบบพัดผ่านที่ทำให้เรารู้สึกสบายเนี่ย เป็นเส้นสายของปลายแปรงนะคะ ค่อยๆตวัดไปแทนลักษณะของลม ในส่วนของผิวก็จะใช้เมคอัพที่มันค่อนข้างบางเบานิดนึงให้เป็นแบบ second skin มันรู้สึกถึงความนุ่ม ความเบา ความสบาย ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คล้ายๆกับการใส่ AIRism ความสบายนี้ที่มันเปรียบเสมือนเป็นผิวหนังเราอีกชั้นหนึ่งไปเลย
ผมก็เลยเอา keyword คำว่าแบบสบายใจเนี่ยออกมาแบบสร้างเป็นภาพ เรารู้สึกว่าถ้า Airism เป็นคนคนหนึ่ง น่าจะเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ผมก็เลยนึกไปถึงคู่รักที่แบบเรียบง่าย แต่สามารถอยู่ด้วยกันได้ทุกวันไม่เบื่อ ผมก็เลยนึกถึงคู่รักที่ไปอยู่ริมชายหาด เป็นความสบายที่มีลมพัดชายหาดแบบขาวๆท้องฟ้าสดใส ก็เลยออกมาเป็นภาพชิ้นนี้ชื่อว่า Love is in the air ครับ
การที่ทำอะไรที่เราไม่ได้มี total control อยู่อะความสบายที่เกิดขึ้นโดยที่มันไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นน่ะมันมีเสน่ห์อยู่
เป็นเหมือนแบบโจทย์โจทย์ใหม่ที่มัน challenge เรา พอเราทำได้ปุ๊บ มันก็คือเป็นแบบความสุขในการทำงานในทุกๆวันของไมค์ค่ะ
รู้สึกชื่นชมกับรูปที่เราวาดเสร็จ เราได้สร้างความภูมิใจแบบเล็กๆ ทุกๆ ครั้งที่เราทำงานเลย
สิ่งสำคัญของการทำงานศิลปะทุกประเภทมันคือการที่เราได้ฝึกฝนออกไปหาสิ่งที่ดูธรรมดาครับแต่เราสามารถมองเห็นในสิ่งที่ไม่ธรรมดาแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาเพื่อที่จะได้ภาพภาพหนึ่ง ภาพที่แบบเราสามารถภูมิใจกับมันได้อะไรเงี้ยอันนี้มันคือความสุขของผม